แล้วคลิปต่อไป
ทำไมไม่ได้กลับมาฮะมองกล้องมองกล้องเลยมองกล้องเลยเด็กหญิงโชคเด็กชายโชค
เดี๋ยวค่อยเก็บไปเลย
เด็กหญิงโชค
แต่นี่อีเยี่ยมมันโกนง่ายฮะ
ใส่แว่นไหมล่ะป้า
ยังเขาไม่ได้แก่นะ
นี่ครับ คือวิธีการโกน พี่พอดู
อืมเอ้ยแล้วซูมหน้ามาทำไม
โอ้โห ผมนี่เห็นทุกเส้น นี่ครับดูดูผม
แบบนั้น
นิ่งเลยเว้ยเฮ้ยเหมือนไอ้เมฆเลยอะ
ขึ้นแล้วเหรอ
เหมือนเมฆเลยโอ้
ไหน
เต็มเต็ม
อ่ะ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 
เดี๋ยวได้อาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำอีกรอบแบบเต็มเต็มอื
มานี่ไปดูพี่เหมยไป ไปดูเจ๊เหมยโน่นเจ๊เหมยเจ๊เหมย
ม อืมอืมตัวย่าเต็มเต็มปูดอืมอื
นี่วางไว้อย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเห็น
ม
ได้เหรอ เห็นนี่ไงเห็น
อืมอื ม
เห็นมาเสย
อืมอืมเห็นไหม
เห็นเลย
อะไรวะ
มันกิ๊ดกาดกิ๊ดกาดอะไรกัน มันกินแกงเผ็ดกันเหรอลูกอืมอืมอืม
ยังจะดื้ออีกแม่อย่าดื้อเป็นโรคอะไร
เอาถอดเสื้อผ้า
ขาบตัวเบลเลอร์เลยข้างหลังอะ
ไม่ อะไร
อยู่นู่นอะตะขาบตัวเบลเลอร์เลย
มีเหรอ
เออ พวกนั้นถึงเรียกพี่โฟไปไงพี่โฟฆ่าเขาแล้ว
เออ
ไอ้แม่ก็ออกไปอู้
อยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงไหนมาได้ไงวะ
เสียละ
ตามท่อมีอยู่แล้วเนอะบนพระ
ตัวเบลเลอร์เลยอะ
โคค่าแล้วเหรอ
เฮ้ย มึงก็ดูไอ้นี่ใช่ป่ะ
นี่มันยุ่ง
เล่นสิ
มึงจะพูดอยู่นั่นน่ะ
แล้วปากกาเดี๋ยวของพี่เฟยก็หายหมด
ให้มันเขียนหนังสือเดี๋ยวปากกามันเขียน
แล้วไอ้นี่หายไปไหนเนี่ยกระดาษอ่ะ มันเอาไปเล่นไหน
มันฉีกอะ
ฮะ
มันฉีกเล่น
โบปากกาให้มันเขียนหนังสือไอ้เมฆไป
ตะขาบอะไรโพ
ไม่ มันเหมือนตะขาบแต่ไม่ใช่มัน
เห็บป่ะ
ตะเข็บ
ไม่ใช่ มันมีหนวดมันจะตัวอ้วนๆอ้วนสั้นๆ
กิ้งกือไอ้เหี้ยไปฆ่าเขากิ้งกือ
เอา เอาดูเอาดูไอ้นี่ด้วยพูดแล้วดูไอ้นี่ด้วย
ไม่ใช่กิ้ง
อะไร
บอกว่าไม่ใช่กิ้งกือ มันเหมือนตะขาบแต่ตัว ตัวสั้น ไม่ใช่ตะเข็บไม่ใช่กิ้งกือเหมือนตะขาบเลย
ก็คือตะขาบ
ไม่รู้พันธุ์อะไร มันมีหนวดเหมือนแมลงสาบ แต่ตัวเหมือนตะขาบจบไหม
ตัวดำๆอะ
ดำดำๆมีหนวด
พอแล้ว เลิกถาม
สีขาวสลับขาว
เลิก
สีดำสลับแบบขาวๆมุกๆนิดนึง
เลิกถามเลยมึงไม่ต้อง
ไม่รู้ตัวอะไรฆ่าไปแล้วเดี๋ยวมันกัดหลาน
เออบาปเลย
แค่ฆ่าตายจบ
บาปไง
แต่เป็นตาไปฆ่าเองปล่อยมันกัดให้แม่งตายไปเลยเด็กเวร
อ่ะจับตั้ง
เพชรดูแม่งที่ลงคานี่ก็ร้องได้
เฟสมึงไปดูไปช่วยดู อย่ามายุ่ง
มันคือตัวนี้